สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาค่ะ มาซิ่งนำกันมาเด้อ แฟนข่อยลาวเหยียบรถบ่ ลาวบ่เบิ่งอายุเจ้าของเลยเด้ วัยรุ่นเหลือน้อยใจฮ้อนพี่น้องเอ้ย เขานัดข่อยรับผัก อีกบ่เกิน 2 ชั่วโมง 180 กิโล เฒ่าแล้วว่าเหยียบ 140 ว่าซั่น อยู่มอเตอร์เวย์ ข่อยละหัวใจสิวายพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ เส้นทางไปโบโรดเด้อจ้ะ เส้นทางไปโบโรดจ้ะ
Gör inte åt alla pengarna i kameran nu.
มาชมวิวให้กันเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ
Så att du kan ringa sen när du kommer närmare.
Jag har ingen telefonnummer, jag använder bara internet.
Ja, men
Vi bara komma till fram och fråga. Säkert. มาพี่น้อง เดี๋ยวเขาขับรถแข่งกันทางถนนมอเตอร์เวย์ ร้อยเท่าใดผู้นี่อยู่เส้นนี้ Hur många kan max, Lasse? Hur många max? 100 เขาให้ขับ ย่อ
Ja, här är max 100, men vi kör 130.
เขาให้ขับ 100 พ่อเฒ่าข่อย พ่อบ้านข่อยเหยียบ 130 พี่น้องเอ้ย โอ้ย ข่อยบ่มาอีกนำล่ะ มาไปใส่ฟ้าวๆ แบบนี้ เออ นี่จ้ะ มีแต่คันขับไวๆ พี่น้องเอ้ย เอ้ย ขับส่ำหนึ่งเขาเคลียร์ออกข้างทางแล้วเด้อ เขาว่า อ้าว รถ วันเสาร์มื้อนี้ บ่หลายปานใดเด้อพี่น้อง วันเสาร์ มีแต่ป่าแต่เขาเด้อจ้ะ เบิ่งป่าเบิ่งเขาไปเนาะพี่น้องเนาะ อากาศดีดีมื้อนี้ ฮ้อนคักจ้ะ เบิ่งป่าเขาพี่น้องเอ้ย อุดมสมบูรณ์คัก แต่เห็ดสิบ่ออก เพราะว่าฝน หัวเห็ดสิบ่ค่อยหลายจ้ะ ฝนบ่ตกแห้งหลาย เบิ่งแต่ถนนกับต้นไม้กับรถเอาก็แล้วกัน บาดเฒ่าสิแซงเขาอีกเด้บาดนี้ โอ้ย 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 หัวใจข่อยสิวาย ขนาดใส่ไม้คันเท้ายันเด้นี่ ขนาดใส่ไม้คันเท้ายันยังเหยียบเท่านี้ ถ้าบ่ได้ใส่ไม้คันเท้ายันนี่บ่ พี่น้องเอ้ย บ่ได้เบิ่งอายุ เหยียบรถบ่ได้เบิ่งอายุเจ้าของอีหลีเด้ แฟนข่อย สิไปขับ ลาวสิไปขับแซงเขา อั่น ทางโค้งๆ อ้อเจาะนั่นแหม รถเขามีรถลากข้างหลังเนาะ เขาก็บ่แล่นไว เพิ่นก็สิเบียด เบียดเขานะ ไปจ่ออยู่ข้างหลังเขา โอ้ย เขาก็เหยียบเบรกตัดหน้าเอาตั๊ว จ้าพี่น้อง เท่านี้ก่อนเด้อจ้า ค่อยพ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวข้อยสิถ่ายให้เบิ่งใหม่เด้อจ้าเด้อ ข้อยสิหาทางเข้าสวนเพิ่นก่อนบัดนี้ อีกเกือบ 100 โลพุ้นล่ะจ้า สวัสดีจ้า